สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ราตรีวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มานำเสนอนะคะ วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก็จะมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ แล้วก็มีตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะ พระ งาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็สิ่งงาแกะหลวงพ่อเดิม มีพระรอยเท้าหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะ เรามาชมมีดหมอหลวงพ่อเดิมกันนะคะ เล่มนี้นะคะ ด้ามงอสระอา ฝักงอสระอานะคะ ความยาวด้ามฝักอยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้ สองกษัตริย์เงินนาคนะคะ สวยช่ำๆอย่างนี้เลยนะคะ มาดูความยาวเฉพาะใบกันนะคะ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่4 นิ้วนะคะ เล่มนี้ ตอกลายนาคเกี้ยวหรือว่านาคสมพงษ์นะคะ สันหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีคราบไข่ขุมสนิมบ้างนะคะ ตามกาลเวลานะคะ ข้างแห้งๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่มีการโยกการคลอนของใบนะคะ แน่นนะคะ แน่นหนา ก็จะลงอักขระลงยันไว้นะคะ ลงพระคาถาไว้ นะคะ สวยงามนะคะ เล่มนี้ พกพาง่ายพกพาสะดวกด้วยนะคะ แล้วก็เล่มที่2นะคะ ความยาวด้ามฝักอยู่ที่6 นิ้วนะคะ เล่มนี้จะเป็นฝักไม้นะคะ ด้ามงอสระอาเหมือนกันนะคะ เป็นสองกษัตริย์เงินนาคนะคะ สวยงามนะคะ เล่มนี้ เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายนะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะ อยู่ที่3 นิ้วนะคะ ลายนาคเกี้ยวหรือว่านาคสมพงษ์นั่นเองนะคะ สันหนาๆเลย ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีคราบไข่ขุมสนิมตามกาลเวลานะคะ ตรงข้างก็แห้งๆอย่างนี้เลย นะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบนะคะ ก็มาเล่มที่3นะคะ เล่มที่3ความยาวด้ามฝักอยู่ที่6 นิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้ด้ามงอสระอา ฝักงอสระอา สองกษัตริย์เงินนาคนะคะ เล่มนี้ก็สวยๆฉ่ำๆเลยนะคะ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่3 นิ้วนิดๆนะคะ ถือซะว่า3 นิ้ว ลายน่องสิงนะคะ เล่มนี้สวยงามนะคะ น่องสิงช่างฉิมเลยนะคะ เล่มนี้ มีคราบไคลขุมสนิมบ้างนะคะ ตามกาลเวลานะคะ สันก็หนาๆอย่างนี้เลย ข้างก็แห้งๆอย่างนี้เลย ไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบนะคะ ตรงข้าง สวยนะคะ ขนาดพกพาง่ายพกพาสะดวกกระทัดรัดนะคะ แล้วก็เล่มสุดท้ายนะคะจะ เป็นขนาด 4 นิ้วครึ่งนะคะเล่มนี้ ด้ามงอสระอาฝักงอสระอาเหมือนกันนะคะสองกษัตริย์เงินนาคนะคะเล่มนี้ ขนาดปากกานะคะเล่มนี้นะคะ ความยาวที่ใบนะคะอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะคะ เสมาใบโพนะคะ สวยงามนะคะมีคราบไคลขุมสนิมนะคะตามกาลเวลาตามการเก็บรักษาของเจ้าของเดิมที่เก็บต่อกันมานะคะ นี่ค่ะ ใบเหล็กสวยสมบูรณ์มีความเก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนนะคะดูง่ายนะคะ การตอกลายนะคะ หน้าเกี่ยว ช่างสอนนะคะ น้องสิงห์ช่างฉิมสวยงามมากเลยนะคะท่านใดที่มองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมอยู่นะคะ หรืออยากจะบูชานะคะก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์091นะคะ0480487นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อน แอดไลน์ที่เบอร์โทรได้นะคะ ไว้เป็นของขวัญของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็ได้นะคะหรือว่าเราเก็บสะสมไว้ก็ได้นะคะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมทั้งหมดเลยนะคะมีตะกรุดมีพระงาแกะมีสิงงาแกะแล้วก็มีผ้ารอยเท้าทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพระงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะเราก็สามารถเลี่ยมกรอบห้อยได้นะคะ ใส่สร้อยห้อยได้นะคะ นี่ก็จะเป็นปลาตะเพียนงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะอันนี้ก็จะลงทองไว้นะคะแล้วก็จะมีรอยจานของหลวงพ่อด้วย นะคะ สามารถเลี่ยมกรอบ พกใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนได้นะคะวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะคะ หรือเวลาเราไปเที่ยวไปพัก ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถพกไปได้นะคะเวลาเราเข้านอนเราก็ไว้บนหัวนอนแล้วก็อาราธนา หลวงพ่อนะคะปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ก็ทำให้เราสบายใจขึ้นนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนใกล้ๆก็พกใส่กระเป๋าสะพาย ไปไหนได้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ราตรีวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ